สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Group ใน Revit กัน นะครับ หลายกรณีที่เราทำงานเนี่ยเราจะพบว่ามันมีของซ้ำๆกันอาทิเช่น การเขียน unit ของห้องพัก นะครับหรือกรณีที่งานประเภทที่เป็น Typical Floor ซ้ำๆกันเช่นอาคารสำนักงานอย่างเงี้ยกรณีนี้เราก็จะ เปลี่ยนข้อมูลที่เราทำงานให้อยู่ในรูปของ Group นะครับทีนี้ Group ใน Revit เนี่ยถ้าจะเทียบง่ายๆ มันมีความคล้ายๆกับกรณีที่เราใช้บล็อกใน 2D CAD หรือการใช้ Component ใน SketchUp เพราะว่า เมื่อเราเปลี่ยนแปลง ข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งของ Group ก็จะส่งผลต่อ ตัวอื่นๆที่เราคัดลอกไปนะครับซึ่งอันนั้นก็จะช่วยให้การทำงานของเรา สะดวกขึ้นนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราก็เขียนงานไปตามปกตินะครับกรณีที่มันเป็นพวก unit ของห้องอะไรแบบนี้เรามักจะเขียนพวกผนังประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแต่เรามักจะไม่รวมพื้นนะครับเพราะพื้นบางทีมันจะเป็น plate เดียวกันนะครับแต่กรณีของ Typical Floor เราก็อาจจะรวมตัวพื้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับผมจะลองดูตัวอย่างง่ายๆกรณีนี้เขียนแบบง่ายๆนะครับขึ้นมาอันเริ่มต้นเราก็ใช้วิธี เลือกข้อมูลที่เราเขียนไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่เมนูเนี่ยจะมีรายการ ที่เขียนว่าตรงนี้นะครับ create group นะครับหรือ shortcut เป็น GP นะครับเราก็เลือก create group โปรแกรมก็จะให้เราตั้งชื่อ group นะครับเราก็ควรจะตั้งให้สื่อความหมายกับของที่เราจะเขียนนี่แหละสมมติผมตั้งชื่อเป็น base unit แล้วกัน สมมตินะครับ แล้วก็โอเคไป ตอนนี้ข้อมูลก็จะอยู่ในรูปของ Group ง่ายๆแค่นี้แหละนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีเส้นประล้อมรอบของที่เราเขียนเป็น Group นะครับแล้วก็ มี axis ให้เห็นนะครับอันนี้ก็จะหน้าตาของ Group โดยปกติ นะครับทีนี้ผมจะลอง mirror มาเป็น unit ที่2นะครับเราก็ใช้คำสั่ง mirror ธรรมดานะครับ ให้เช็ค box copy ไว้นะครับผมจะทำเป็น unit ที่ 2 เลือกตรงนี้เป็น axis สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมัน copy งานเหมือนกันนะแต่สังเกตดูนะมันจะไฮไลท์ส่วนสีส้มๆเนี่ย บอกว่ามันมีข้อมูลซ้อนกันเพราะว่ามันผนัง2อันของ Group ที่มัน mirror มานะครับ เมื่อโปรแกรมเตือนว่ามันมีของซ้ำกันนะครับวิธีง่ายๆก็คือเรา tab ไปจนเจอ ชิ้นงานผนังตัวใดตัวหนึ่งซึ่งจริงๆมันซ้อนกันอยู่2ตัวนะครับเราเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้คลิกลงไป เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงสัญลักษณ์ที่เป็นไอคอนของ Group นี่นะครับ มันก็จะมีกากบาทออกมานะครับหมายความว่าตอนนี้มันดึงข้อมูล อันหนึ่งออกไปนั่นหมายความว่าปริมาณก็จะไม่ซ้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะ ถ้าเกิดเรา mirror เฉยๆเราคงไม่เห็นผลอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเราคิดปริมาณเนี่ย อันนี้ต้องรีบทำไม่งั้นจะพลาดนะครับ ถัดไปสมมติหลังจากเราเขียนไปแล้วข้อมูลมีในกลุ่ม ผมจะลองทำให้ดูว่าเมื่อมันข้อมูลเป็นกลุ่มแล้ว การเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็จะส่งผลถึงกันนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะแก้ไขทำยังไง เราก็คลิกไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ตัวใดก็ได้ แล้วเราก็คลิกตรง edit group พอ edit group เสร็จหน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีเมนูขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับ ผมจะลองง่ายๆ คือ ผมจะลองย้ายประตูหรือ flip ประตูก็ได้ ผมย้ายแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ ผมจะย้ายประตูไปทางซ้ายหน่อยในกรณีนี้แล้วก็ flip กลับไปนะครับ เอาล่ะทีนี้พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย นะครับ ถ้าเรา finish ดูนะครับพอเรา finish จะสังเกตเห็นว่าประตูในอีกอันหนึ่งมันจะย้ายด้วยนะครับ finish ไป นะครับเห็นไหมฮะทีนี้ ในกรณีนี้ก็จะง่ายต่อการจัดการ นะครับ ของที่ซ้ำๆกัน โดยที่เราไม่ต้องพะวงว่าต้องไปไล่แก้ทุกจุดนะครับ ซึ่งก็เป็น ลักษณะการทำงานคล้ายๆ ตอนที่เราทำงานใน CAD 2D หรือใน SketchUp ก็แล้วแต่เราก็ใช้หลักการคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ขั้นตอนถัดไปคือเราจะลอง เพิ่มลดข้อมูล ในกลุ่มดูว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการก็คือถ้าเราเห็นว่าการเพิ่มอันนี้เนี่ย มันต้องไปเพิ่ม หรือลดก็ตาม มันต้องไปทำในทุกอันนะครับ เราจะใช้วิธี edit group เหมือนเดิมนี่แหละ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างผมจะลองเพิ่มผนังไปสักชิ้นหนึ่ง นะครับ โดยที่ผมต้องการให้มันไปเพิ่มในทุก unit นะครับ เราก็ใช้วิธีเดิมคือคลิกไปบน Group แล้วก็เลือก edit group นะครับ เสร็จแล้วผมจะลองเขียนผนังสักอัน เอาอันนี้แล้วกันนะ คล้ายๆกันนะครับ create similar ซะหน่อย มาทำตรงแถวๆนี้แล้วกัน สมมุติพอเห็นไอเดียเฉยๆนะครับ ผมจะสร้างผนังสักอัน โอเค ประมาณนี้สมมุตินะครับ แล้วก็คลิกลงไป ทีนี้เวลาเราสร้างเสร็จพอเรา finish ผนังอันเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ finish ไป นะฮะจะเห็นว่าผนังอันนี้มันเข้าไปอยู่ในทุกอันทุก unit ที่เราทำนะครับ ที่บางทีเราต้องการ modify เช่นสมมติว่าชิ้นเฉพาะกลุ่มเนี่ยนะครับ เรามีผนังซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน วิธีง่ายสุดก็คือเราสามารถจะทำได้ 2 กรณี กรณีที่ 1 ก็คือวาดลงไปเฉยๆเลย โดยไม่ต้องเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น ผมจะมีผนังต่อมานี้นิดนึงผมจะเขียนผนังขึ้นมาอันหนึ่ง นะครับ เขียนต่อไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ edit group นะครับ จะสังเกตดูว่าผนังที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นเฉพาะ unit นี้ไม่เกี่ยวข้องกับอันนี้ นะครับ โอเค ถ้าเราจะลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการเพิ่มหรือลดข้อมูลออกจากกลุ่มนะครับ ผมจะลองดูนี้ ผมมีผนังอันนี้นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนใจละ ผนังอันนี้มันควรจะรวมอยู่ในกลุ่ม หลังจากทดลองทำ unit แรก วิธีการก็คือเราทำเหมือนเดิมนะครับ เลือก edit group ในนี้จะมีรายการที่เขียนว่า add นะครับ add to group เราจะเห็นว่าผนังอันนี้เดิมมันไม่ได้รวมมันเป็นสีเทาๆนะครับ ผมจะ add to group ดู แล้วก็เลือกผนังอันนี้ นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วเรา finish ผนังอันนี้มันก็จะไปตกอยู่ใน unit อื่นๆด้วย เพราะมัน ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในกรณีของการลบออกจากกลุ่มก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัวนี้นะครับ ผมต้องการเอาผนังนี้ออกจากกลุ่ม edit group นะครับ ความจริงแล้วเราสามารถที่จะ remove นี่พอเราออกไปเสร็จจะเห็นว่าผนังมันยังอยู่เห็นไหมฮะ ผนังยังอยู่แต่มันถูกดึงออกไปจากกลุ่มแล้ว นะครับ นี่คือมันดึงออกไปจากกลุ่ม คือเรา remove ออกจากกลุ่ม อีกกรณีคือในกรณีที่เราลบทิ้งจากกลุ่มนะครับ อันนี้ลบทิ้งจากกลุ่มเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ อย่างเช่นเราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเรา edit group เสร็จแล้วเราเลือกผนังเฉยๆ แล้วกด delete เฉยๆนะครับ กด delete ไม่ได้กด remove นะครับ กด delete เฉยๆ แล้วเรา finish มันจะเอาออกทุกอันนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ ในการบริหารจัดการ กลุ่มข้อมูลนะครับ <coughs> ครับคงพอมองเห็น ประโยชน์ของการใช้ Group นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> คงมีเพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าเราจะพูดเรื่องของ การทำ Central File กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ